สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรอตุลาครับ นิทานเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังครับ นี่ก็เป็นปูนปั้นโบราณลงรักปิดทองกรุวัดระฆังครับ สามพิมพ์ ล้างแต่งนะครับ ล้างจากสภาพ มีดินกรุ ทีนี้เนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เอาพระไป ล้าง วางในตะแกรง แล้วไปตากแดดเลยเป็นลายอย่างเงี้ย ลักหลุดไป หลังจากที่ผมไป เดินดูงานประกวดพระเครื่องนะ ก็ทำให้เข้าใจว่าเป็น เรื่องของธุรกิจนะ ยิ่งชัดเจนขึ้นไปมาก ยิ่งขึ้นก็เพราะว่าหลังจากนั้นก็ตามข่าวแล้วครับ สมัยก่อนมันจะมีหนังสือพิมพ์ของเขานะของสมาคมนะ ประกาศออกมา หักรายได้เออขออภัยครับหักรายจ่ายแล้ว ได้รายได้ทีหนึ่งก็สี่ล้านห้าล้านบาท ก็เป็นธุรกิจ แล้วก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆแหละครับว่า จริงๆแล้วพระที่เข้ารอบไปได้รางวัลรางวัลนั้นรางวัลนี้เนี่ยเป็นพระของเซียนพระ ก็ เลิก เชื่อ ศึกษาด้วยตัวเอง ศึกษาด้วยตัวเอง ในปีประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ผม เริ่มตึกเริ่มได้พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย จากพระภิกษุ รูปหนึ่งครับ ตอนนั้นผมไปทำงานอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ก็พูดคุยกันท่านก็อ้าวชอบพระเครื่องเหรอท่านก็หยิบมาให้จากในย่าม พระแท้ท่านก็พูดเนาะพระแท้ต้องอยู่ในกรุนะท่านพูดคำนี้เราก็เอ๊ะอ่านหนังสือ อ่านตำรามาก็เยอะพระอะไรอยู่ พระสมเด็จโตพระวัดระฆังมาอยู่ในไม่กรุก็จะมีแค่สองกรุ เอาองค์ต่อไปครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปเป็นพระพิมพ์เจดีย์ ก็มีอยู่แค่สองกรุคือกรุวัดบางขุนพรหมกับกรุวัดเทโย ที่นี่ท่านก็บอกว่าเอาเอาไปเป็นเป็นฝ้าขาวๆจับทั้งองค์เลยนะ จนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอแล้ว แต่ยังอยู่แหละครับ บอกเป็นกรุวัดขุนอินทประมูลนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมได้พระแท้ มาบูชานะ หลังจากนั้นก็มี ก็ไปพูดคุยกันแล้วก็มี มีเพื่อนเป็นเป็นนายแพทย์เป็นคุณหมอ ก็บอกว่าโอ้ยนี่กรุวัดขุนอินทประมูลเนี่ย เขามีประมาณ สามสิบสี่สิบ องค์เลยนะ ก็มาให้ผมดู บอกเขารู้กันหมดแล้วเนี่ย คนตามเก็บกันเยอะ ว่าเป็นพระที่สมเด็จโตท่านเอาไปบรรจุเอาไว้ ผมก็เริ่มได้ได้ศึกษาเกี่ยวกับพระสมเด็จ วัดระฆัง จากจุดตรงนั้นแหละครับ แล้วก็มาเป็นเรื่อง ก็ก็ไปเจอใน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 เน็ตนะก็ ก็เช่าอ่ะเจอใน Facebook เจอในก็เช่าแล้วก็ดูโดยคุณหมอท่านนี้ก็สอนดู แล้วก็เช่าหาหลายองค์อยู่ ทีนี้พอก็เริ่มเริ่มตอนนั้นมันมี Google มันเริ่มมี iPhone เนี่ย iPhone สี่ เข้า Google ง่ายเข้าอะไรง่ายก็ไปค้นดู เออปรากฏว่าไปเจอข่าว นายกสมาคมเขาบอกว่า พระกุวัดขุนอินทมูลไม่ทันสมเด็จพระยันโต เมื่อปี ลงหนังสือพิมพ์คมชัดลึกในปีห้าหนึ่งห้าสองนะแล้วก็เพิ่งเจอข่าว ก็ ใจเสียไหมไม่เสียนะ เป็นเรื่องดี เพราะว่ากรุวัดขุนอินทประมูลเนี่ยเปิดกรุ จำหน่ายที่วัดเนี่ยองค์ละห้าหมื่นเลยนะ พระในเว็บในใน Facebook เนี่ยที่เขาเอามาขายขายกันเนี่ย สวยๆเนี่ยสองหมื่นสามหมื่นบาทต่อองค์นะสี่หมื่นนะ บางองค์เนี่ยสู้กันถึงแปดหมื่น พอนายกเมตตาสวดพระคำว่าสวดพระก็คือว่าบอกว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย ราคาตกกล่าวเลย ผมก็ช้อนซื้อสบายเลย แล้วก็มี พอได้มาแล้วก็ได้ได้พระสวยได้อะไรมาเรื่อยๆได้พระอะไรครับ ใครว่าไงก็ไม่รู้ไม่สนใจ เราเชื่อครูบาอาจารย์นะเชื่อพระ ที่มีอภิญญาท่านบอกว่าเนี่ยพระสมเด็จจันโตแล้วก็ดูเก่าดูแห้ง แล้วก็เริ่มมีการวิพากษ์วิจารณ์เอาพิมพ์พระมาเปรียบเทียบกันเอาพระวัดระฆังรูปภาพพระวัดระฆังองค์ดารานะครับมาเทียบเปรียบเทียบกับ พิมพ์ กับองค์กุวัดขุนอินทประมูลแล้วก็ว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่า สมเด็จวัดระฆัง เป็นแม่พิมพ์ชั้นครูส่วนกุวัดขุนอินทประมูลยังยังไม่ฝีมือไม่ถึงพิมพ์พระมีความแตกต่างกัน ผมนั่งดูคนพวกนี้ผมก็ตลก หัวเราะ ก็มันจะไปเหมือนกันได้ยังไงก็สร้างกันคนละคราว สุดท้ายก็ค้นคว้าไปเรื่อยๆ ก็ไม่ได้สนใจ เอามาบูชาคล้องคอซะด้วยซ้ำไป ใครจะว่าปลอมก็ก็แล้วแต่เขาเพราะเขาขายไม่ได้ แล้วก็มารู้ พระแท้ก็คือพระแท้ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อย จนกระทั่ง มีความมั่นใจไม่ดูตำหนิ โอ้ยเซียนพระตำหนิ ตำหนิพิมพ์มันเป็นเรื่องโกหก สร้างมูลค่าขึ้นมาว่าพิมพ์สมเด็จวัดระฆังหายากอย่างนั้นอย่างนี้องค์ละหมื่นสองหมื่นแสนหนึ่งไม่มีหรอกครับ ต้องราคาเป็นล้าน ทำไมต้องพูดอย่างนั้นน่ะเซียนพระ ก็เขาขายเป็นล้านน่ะ ไปบอกยอมรับว่ามีพระแท้ ราคาสองสามหมื่นก็โดนยิงตาย ยอมรับพระพระของคนอื่นไม่ได้หรอก มันก็ไม่มีอะไรมากอะเรื่อง อันนี้แต่งล้างแล้วแต่ง ให้เงานิดนึงโดยใช้สีผึ้งแท้ เอาใช้ไปป้ายที่แปรงสีฟันขนนุ่มแล้วก็ปัด ให้เงานิดนึง อันนี้ยังแต่งไม่สวยนะ องขวามือนี่พิมพ์เกศบัวตูม พอศึกษากุวัดกุอินทประมูลก็ก็ได้ได้พระมาเยอะแล้วครับหมดเงินไปก็เยอะ ตอนต่อไปจะมาเล่าให้ฟัง ว่า ไปเจอพระกรุ กรุใดอีก สมเด็จพระระฆังบรรจุกรุ จากกันไปด้วยความเมตตาครับ สวัสดีครับ